เราไปเริ่มกันที่จังหวัดสงขลาก่อนครับ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาครับอัญเชิญพวงมาลาพระราชทานหน้าหีบศพนายโกฮิมแซ่ว่อง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญพวงมาลาพระราชทานไปวางหน้าหีบศพนายโกนายโฮกิมแซ่หว่องอายุ เก้าสิบเจ็ด ปีที่มูลนิธิมิตรภาพสามัคคีธงเสียเส้งตึงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงพระกรุณาโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญพวงมาลาไปวางหน้าหีบศพด้วย สำหรับนายโกฮิมแซ่หว่องเป็นบิดาของนางอภิพันธ์เจริญอนุสรณ์ผู้อำนวยการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนซึ่งมีความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ซื่อสัตย์ในการปฏิบัติงานและมีความตั้งใจในความจงรักภักดีต่อพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เสมอมาซึ่งได้รับพระราชทานพวงมาลาครั้งนี้อย่างความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวแซ่หว่องอย่างหาที่สุดมิได้ครับ